สถานการณ์ของโควิด -19 ถ้าสมมุติว่ามันจำเป็นต้องอยู่กับเราไปอีก 2 ปี มันจะเกิดความเป็นไปได้แบบไหนได้บ้าง สถานการณ์การแพร่ระบาดนี้ถูกนำมาวิเคราะห์โดยมีการเปรียบเทียบกับโรคไข้หวัดใหญ่ในอดีต โดยศูนย์วิจัยที่ชื่อว่า Center for Infectious Disease Research and Policy หรือว่า CIDRAP ของมหาวิทยาลัยมินนิโซตา ซึ่งทาง CIDRAP เนี่ยได้เผยแพร่ผลวิเคราะห์เมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา เกี่ยวกับการคาดการณ์สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ครอบคลุมไปยาวจนถึงปี 2022 บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าการวิเคราะห์นี้นักวิจัยนำโมเดลการระบาดครั้งใหญ่ของโรคไข้หวัดใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ใช้หลายช่วงมาคำนวณมาวิเคราะห์ เป็นค่าเฉลี่ยให้เห็นความเป็นไปได้ 3 รูปแบบด้วยกัน ส่วนสาเหตุที่ใช้โมเดลการระบาดของไข้หวัดใหญ่มาเป็นตัวเปรียบเทียบ ก็เพราะลักษณะการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 คล้ายกับไข้หวัดใหญ่ครับ เป็นโรคอุบัติใหม่ในสมัยนั้น ซึ่งคนส่วนใหญ่ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน มีลักษณะการแพร่กระจายด้วยละอองฝอยขนาดเล็กคล้ายกัน เป็นโรคที่ระบาดไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเหมือนกัน อย่างไรก็ตามความแตกต่างของโรคนี้มีอยู่เล็กน้อย ก็คือเรื่องของระยะฟักตัว โดยเฉพาะไข้หวัดใหญ่เฉลี่ยแล้วระยะฟักตัวกว่าจะแสดงอาการเนี่ยจะสั้นคือประมาณ 1-4 วัน ขณะที่เจ้าโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่สายพันธุ์ 2019 หรือโควิด -19 มันค่อนข้างแสบครับ มันมีระยะฟักตัวนานถึง 2-14 วัน ซึ่งระยะฟักตัวที่นานกว่าทำให้เกิดการแพร่กระจายได้มากกว่า เพราะว่าหลายคนแพร่เชื้อเป็นพาหะโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการ ในโรคโควิด -19 เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ในการแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ น่ากลัวกว่าตรงนี้ นี่ยังไม่นับรวมที่มันเล่นงานปอดเป็นหลักด้วย และสาเหตุที่มีการวิเคราะห์สถานการณ์ครอบคลุมไปจนถึงปลายปี 2022 หรือว่าอีก 2 ปีข้างหน้านี่นะครับ ก็เป็นเพราะว่ามีการเทียบเคียงจากการระบาดของไข้หวัดใหญ่ทั่วโลกครั้งล่าสุดที่กินเวลายาวนานถึง 18-24 เดือน ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าโรคโควิด -19 จะจบลงในปลายปี 2022 มันอาจจะจบเร็วกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับมาตรการควบคุมโรคจำนวนผู้ติดเชื้อ ภูมิคุ้มกันหมู่ หรือแม้แต่วัคซีนที่อาจจะเกิดขึ้นเร็ว อย่างที่หลายคนภาวนาก็เป็นไปได้ ทีนี้มาดูผลการวิเคราะห์การคาดการณ์สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ที่ถูกนำเสนอผ่าน 3 โมเดล หลังจากถูกนำไปคำนวณเทียบเคียง เปรียบเทียบกับโรคไข้หวัดใหญ่ในอดีต คุณผู้ชมดูโมเดลที่ 1 นะครับ โมเดลที่ 1 นี้เรียกว่า Peaks and Valleys ลักษณะของมันน่ากลัวครับ คือจะเป็นคลื่นสูงเป็นระลอกระลอกเหมือนคลื่นน้ำทะเล โดยคลื่นลูกแรกของโควิด -19 ก็คือเกิดขึ้นแล้ว อย่างที่เราเจอกันช่วงต้นปีที่ผ่านมาเป็นฤดูใบไม้ผลิ จากนั้นก็ค่อยๆ ลดน้อยลงตามแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับมาตรการป้องกันการระบาดต่างๆ เช่นการ social distancing หรือว่าการเว้นระยะห่างทางสังคม การล็อกดาวน์ เมื่อลดลงแต่ละประเทศก็เริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆ เหมือนที่ไทยเรากำลังทำอยู่ และก็อาจจะทำให้เกิดการระบาดซ้ำเป็นระลอก 2 คลื่นกลับมาสูงได้ใหม่ แต่ละประเทศก็ต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์เข้มข้นอีก หลังจากนั้นมันก็จะลดลงครับการแพร่ระบาด แล้วก็กลับมาแพร่ระบาดใหม่เมื่อผ่อนคลายขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้อยู่ 1-2 ปีด้วยกัน จนหลายคนชิน แต่นี่ไม่ใช่โมเดลที่ดีเลยครับ โมเดลที่ 2 Fall Peak ครับ นี่เป็นโมเดลที่หลายคนบอกว่าค่อนข้างน่ากลัว ก็คือคลื่นลูกแรกที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมจนถึงเมษายน เข้าสู่สถานการณ์ที่เหมือนจะเริ่มดีขึ้น หลังจากผ่านช่วงฤดูใบไม้ผลิไป กราฟเริ่มต่ำลง แต่อย่างไรก็ตาม พอเข้าสู่ช่วงกลางปีปลายปี เมื่อฤดูใบไม้ร่วง หรือฤดูหนาวผ่านเข้ามา ก็กลับมาเกิดการระบาดครั้งใหญ่ เป็นคลื่นระลอก 2 ที่ใหญ่แล้วหนักหนาสาหัสกว่าเดิมทำให้เกิดยอดผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตสูง จนกลายเป็นกราฟภูเขาสูงหรือคลื่นสูงแบบนี้ครับ มีจำนวนผู้ติดเชื้อมากเป็นเท่าตัว และมีช่วงที่หนักอีกครั้งก็คือช่วงฤดูหนาวปีหน้าในปี 2021 แต่อาจจะไม่หนักเท่าระลอกแรกและระลอก 2 ของปี 2020 ปีนี้ โดยโมเดลนี้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าจะคล้ายกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในปี 1918 ถึง 1919 ที่เกิดจากคลื่นลูกเล็กในหน้าร้อนปี 1918 ก่อนจะมีคลื่นลูกใหญ่ตามมาในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วตามมาอีกต้นปีถัดมา เช่นเดียวกับไข้หวัดใหญ่ในปี 1957 ถึง 1958 และปี 2009 ถึง 2019 ที่มีลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าเกิดสถานการณ์แบบนี้ หมายความว่าประเทศต่างๆ ต้องมีการเตรียมตัวรับมือกับการระบาดครั้งใหญ่ที่หนักหนากว่าที่ผ่านมาในช่วงฤดูหนาว ปลายปีนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบสาธารณสุข การป้องกันและมาตรการรับมือจะต้องเข้มข้นมากกว่าเดิม เมื่อการระบาดครั้งใหญ่ผ่านไป ประชากรอาจจะเกิดภูมิต้านทานหมู่ หรือว่า herd immunity ที่ทำให้การระบาดระลอก 3 เกิดขึ้น แต่ประชาชนเริ่มรับมือกับมันได้ ความรุนแรงก็จะน้อยลงในปีถัดไป นั่นหมายความว่าปี 21 ทุกคนจะชิน มันจะไม่ใช่โรคที่น่ากลัว เพราะมีคนมีภูมิคุ้มกัน แต่ระลอกแบบนี้หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ ทีนี้มาดูโมเดลสุดท้ายหรือว่าโมเดลที่ 3 ที่เรียกว่า slow burn คลื่นแรกเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเกิดไปแล้วในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ต่อมาจะตามด้วยคลื่นลูกต่อๆไปอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ไม่มีรูปแบบคลื่นที่แน่นอน ขึ้นอยู่กับความแตกต่างกันของแต่ละพื้นที่ การรับมือและมาตรการต่างๆ แต่ละสังคมจะเกิดความปกติใหม่ หรือที่เราพูดกันติดปากตอนนี้ว่า new normal แม้ว่าจะไม่มีมาตรการที่เข้มงวด เช่นห้ามออกจากบ้านปิดธุรกิจต่างๆ แต่ประชาชนจะต้องใช้ชีวิตแบบสวมใส่หน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่างทางสังคม ป้องกันไม่ให้เกิดการระบาดครั้งใหญ่อีก ทั้งนี้โมเดลนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในอดีตนะครับ แต่หลายคนคาดว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับโควิด -19 ก็อาจจะดีกว่า 2 โมเดลแรก แต่ในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าสถานการณ์ไหนที่เกิดขึ้นทั้ง 3 โมเดล เราก็จะต้องเผชิญหน้าและเตรียมรับมือกับโควิด -19 ไปอีกอย่างน้อย 18 ถึง 24 เดือน หรือประมาณ 1 ปีครึ่งถึง 2 ปี ซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องดีเลยครับ เพราะว่ามันจะเกิดการระบาดเป็นระยะระยะ มันหมายความแบบนั้นในแต่ละพื้นที่ จนกว่าจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ หรือเกิดวัคซีนในที่สุด ซึ่งหมายความว่าก็จะต้องมีประชาชนติดเชื้อ มีประชาชนล้มตายเสียชีวิต จนกว่าจะมีประชาชนที่มีภูมิคุ้มกันราว 60-70% ในภูมิภาคนั้นๆ และเมื่อเวลาผ่านไปโควิด -19 ก็จะกลายเป็นโรคระบาดตามฤดูกาลเหมือนกับไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ OC43 หรือว่า KHU1 ที่ก่อให้เกิดโรคหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ที่เคยระบาดในอดีต คือพูดง่ายๆว่าในท้ายที่สุดเราก็จะชินกับมัน สุดท้ายนี้นะครับนักวิจัยจากมินนิโซตาได้ให้คำแนะนำ 4 ข้อเกี่ยวกับการคาดการณ์สถานการณ์โควิด -19 ในอนาคต หนึ่งเลยก็คือแต่ละประเทศ รัฐบาลควรวางแผนเพื่อสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไว้ก่อน นั่นก็คือโมเดลที่ 2 ที่จะมีการระบาดระลอก 2 ช่วงปลายปีในฤดูหนาวที่หนักหนาสาหัสมากกว่าเดิม โดยควรเตรียมการล่วงหน้าโดยไม่หวังพึ่งวัคซีน หรือการเกิดภูมิต้านทานหมู่ คือให้คิดไว้เลยว่าจะเกิดระลอก 2 ที่หนักกว่าเดิม และจะจัดการบริหารสถานการณ์อย่างไร ข้อ 2 รัฐบาลแต่ละประเทศควรพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ จัดให้มีเพียงพอสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ และระบบสาธารณสุข หากเกิดการระบาดรุนแรงอีกครั้ง หรือว่าเกิดต่อเนื่อง หรือว่ามาหลายระลอกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ข้อ 3 รัฐบาลควรวางแผนอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงแผนการในการกลับมาใช้มาตรการเข้มงวด หรือแผนผ่อนคลายมาตรการเข้มงวดว่าเมื่อไหร่ควรจะผ่อน เมื่อไหร่ควรจะเข้ม เมื่อไหร่ควรจะเลิก เมื่อเกิดการระบาดขึ้น เรียกได้ว่าระบาดเมื่อไหร่ก็พร้อมรับมือทันที ถ้าเมื่อไหร่การระบาดลดน้อยถอยลงก็ผ่อนคลายได้ทันที อันนี้เราคงกำลังเรียนรู้กันอยู่ และข้อ 4 ข้อสุดท้ายก็สำคัญมากเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือการสื่อสารกับประชาชน รัฐบาลของทุกประเทศที่มีการแพร่ระบาดจำเป็นจะต้องสื่อสารอย่างชัดเจนว่าการระบาดของโควิด -19 จะไม่ผ่านไปเร็วๆนี้ จะไม่หลอกตัวเอง โดยต้องทำให้ประชาชนทำใจยอมรับว่ามันอาจจะยืดเยื้อไปอย่างน้อย ปีครึ่งหรือถึง 2 ปี อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทั้งหมดทั้งปวงที่ผมเล่าให้ฟัง นี่เป็นข้อมูลที่ถูกจำลองโดยอาศัยข้อมูลเก่า จากการระบาดของโรคไข้หวัดใหญ่อย่างที่ผมบอกไป ของมหาวิทยาลัยมินนิโซตาในสหรัฐ นั่นก็คือ CIDRAP หรือว่า Center for Infectious Disease Research and Policy ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนี้ 100% แต่อย่างที่บอกไปครับว่าถ้าเราเตรียมตัวมีการวิเคราะห์พยากรณ์ทุกสถานการณ์ที่เลวร้ายที่มีโอกาสเป็นไปได้ เราก็อาจจะสามารถจัดการกับสถานการณ์เลวร้ายของโควิด -19 ไม่ว่ามันจะมากี่ระลอกก็ตาม ได้ดีเหมือนกับไต้หวัน ได้ดีเหมือนกับเกาหลีใต้ หรือได้ดีเหมือนกับที่ประเทศไทยทำอยู่ณตอนนี้ แต่ก่อนอื่นภาวนาให้ไม่เป็นเช่นนั้น ขอให้มันจบในระยะเวลาที่เร็วที่สุดก็น่าจะดีที่สุด